ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับหวยลาวพัฒนาก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาลาวพัฒนาออกนะพี่น้องเนาะ หกเจ็ดห้าสี่แปดแปด ครับ เลขล่างก็ออกห้าสี่พี่น้อง โอ้หลายอาจารย์นะครับส่วนมากเขาตะเลขวิ่งกันได้พี่น้อง ครับเป็นจังไดน้อสายวิ่งสายลูดพี่น้อง ครับ ส่วน แปดตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ ออกแปดแปด แปดมานะพี่น้องเนาะ ครับส่วนสองกับบ่มา สามกับบ่มานะครับ มาสี่ มาห้า มาแปดแปดนี่มาอีกเนาะพี่น้องตัวเด่น ครับออกแปดแปด ครับเอาไพ่โชคไพ่มันดีเจมนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เด่นที่แปดมาแปดแปด นะครับ ครับพระอาจารย์พาไปมาเบิ้งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เขาอาจารย์ได้ได้รุดนะพี่น้อง เอาไปเบิ้งน้ำกันนะครับ ครับพระอาจารย์เริ่มจากของสุดใจพารวยนะพี่น้อง ครับพระเตรียมเขียนใส่ใบเดียวกันเลยส่งนั่นเนี่ยพี่น้องเนาะ ครับ สุดใจพารวย บนล่างวิ่งรูดสามกับแปดเน้นที่สามพี่น้อง สามบ่มามาแปดนะพี่น้องเนาะ ครับสี่ห้า แปด ครับส่วนจับคู่กับ หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่คือของสุดใจพารวยเลขวิ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะแปด พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ครับพระเจ้าก็อยากดึงมาลายเนาะครับเนาะมาลายลายกับสิบ่เห็น ครับเอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพระเจ้าขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์ก็มาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม อาจารย์ชมพู่นะพี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูดสามกับแปดเน้นที่สามอีกพี่น้องสามกับมา ครับมาแปดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดกันนะพี่น้อง ครับเพราะว่าออกเป่าแปดแปด นะครับนี่คืออาจารย์ชมพู่ ครับพอเทียบก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่นะครับเนาะเขาเลขวิ่งสุดใจกับเขาเลขวิ่งขึ้นกัน นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง ครับหนุ่มสวนยางกับบนล่างวิ่งรูดแปดกับศูนย์เน้นที่แปด แปดก็ไม่ดีพี่น้อง ศูนย์โมมาแต่ว่าจับคู่แปดสองแปดสามแปดสี่ เลขออกแปดแปด <laughs> ออกเป่าเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ บ่มีผู้ให้จับคู่เป่าจับคู่ นะครับ ส่วน ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ขับไปต่อที่เซียนนาดีพี่น้อง เซียนนาดีบนวิ่งลูดห้ากับหก คำว่าบนนี่ก็คือลุดนี่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันเป็นบนล่างก็สิมีหาอยู่นี่ นะครับ อันนี้อาจารย์เพิ่นว่าบนห้ากับหก ห้านี่ไปล่างนะครับ ก็ถือว่าผิดนะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์เซียนนาดี ครับเพราะว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับปูศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม สองกับสามกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้จับคู่หลุด สิได้เนาะครับเนาะสี่สองสี่สาม ห้าสามออกล่างห้าสี่วิทย์ไปแต้มหนึ่งพี่น้อง ครับส่วนเด็กกันกับ สามตัวกับประมาณนะพี่น้องเนาะ คือปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับพอเตรียมขอขอบกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับวันจันทร์มาตามกันต่อพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ปู่โคราชนะครับ ครับสัตว์พอพี่น้อง ครับปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า แปดกับเก้ากับมาแปดนะพี่น้องเนาะ เก้าโอมา ครับ จับคู่กับรุดคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันออกแปดแปดออกเป่า นะครับ เอาเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะปู่โคราชนะครับ ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับเขาตะเลขวิ่งกันหลายพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย โอ้เป็นจังไงเนาะพี่น้องเซียนหนองคายมีผู้โชคผู้หมันบ่เนาะ บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง ก็มาแปดเนาะครับเนาะ เจ็ดไม่มา ครับ สี่ตัวนี้ก็ไปล่าง ครับนี่ครับกันเบิ้ลนะครับเด้อเจ็ดเจ็ดแปดแปดเซียนหนองคายนะครับ เข้าแปดแปดนะพี่น้อง เห็นปะครับเซียนหนองคาย แปดแปดนะครับ อ่ะพอเตรียมขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสมหวังพี่น้อง เอาดึงขึ้นไปไล่บ่ได้พี่น้องมันสิบ่เห็น <laughs> ปูสมหวังบนล่างวิ่งรูดสองกับเก้า สองกับเก้ากับโบมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีแต่แปดตัวเดียว ครับชุดวิน ครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะมีแปดสอง ครับจับคู่หลุดของปูสมหวังงวดนี้ ครับ อ่ะพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังเนาะครับเนาะมีเข่ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางบนวิ่งลูดเจ็ดกับแปด มาแปดพี่น้อง ครับแต่ว่าเจ็ดบ่มาเนาะครับเนาะ ครับจับคู่ก็รุดไปคือเก่าพี่น้องเพราะว่าออกแปดแปดออกเป่า ครับส่วนล่างวิ่งรูดแปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดนี่ก็ถือว่ารุดนะพี่น้องเนาะแปดนี่มาบนนะครับไปบน ครับก็ถือว่าหลุดนะครับเขาเด็กวิ่งนะครับ เจ็ดเจ็ดแปดแปดมานำกัน <laughs> ของอาจารย์เซียนคนริมทาง อ่ะพอเตรียมก็ขอ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะว่าแล้วพอเตรียมขึ้นว่าอยู่มันสิเป่าวันศุกร์ นะครับเพราะว่าอาทิตย์ก่อนกับบ่เป่าจักมือ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เกฝนนครปฐมพี่น้อง โอ้อาเจเป็นเน้นที่สองนะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดสองสองบมาพี่น้อง ครับมาแปด มาสี่แต่ว่าไปกันคนละทาง แปดไปบนสี่ไปล่างครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะออกเป่าเก้าแปดแปดนะครับ ครับพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเกฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษนะครับ ครับปูศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดสี่กับหก สี่กับหกกับมาสี่นะพี่น้อง หกไม่มา ครับได้แก่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง หกสี่โอ้ยออกหาสี่เนาะพี่น้องเนาะล่างออกหาสี่ ครับเขาจะเลขวิ่งนะครับของปู่ศรีสะเกษ ครับเตรียมกระข้อกราบขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้องอาจารย์เมงเป็นนะครับแปดแปดมีนะครับเด้อ ครับ ส่วนอาจารย์ให้บนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้าเน้นที่เก้าเก้าโบมาพี่น้อง มาสี่ ตัวมีสี่แปดสี่เก้า นะครับ บ่มีหาสี่พี่น้องแต่ว่าแปดแปดนะครับ เข้านะครับเด้อของอาจารย์เมง แปดแปดนะครับ เก้าแปดแปด สี่แปดสี่เก้าแปด โอ้ เกือบเนาะพี่น้องเนาะเกือบแตกสามตัว ครับหลักลอยเป็น คันเอา สี่มาใส่ตัวนี้ถือได้พี่น้องเนาะสี่แปดแปด <laughs> ฮะ เข้าตรงๆเลยครับเนาะปู่อาจารย์เมง ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์เข้ามาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชร อาจารย์กำแพงเพชรบนล่างวิ่งรูดแปดกับสองเน้นที่แปดมาอีกนี่พี่น้องแปด แต่ว่าสองบ่มา ครับ มีแต่แปดกับสี่เรียกชุดวินก็ถือว่า วินกันกับบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ แต่ว่าอาจารย์เน้นที่แปดก็มีแค่แปดเจ็ด ไก่เคียง <laughs> เอาเขาจะเรียกวิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์กำแพงเพชร ครับพอเตรียมกับข้อกับขอบพระคุณในไลน์นะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูห้าเจ็ดแปดพี่น้องปูห้าเจ็ดแปดบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดโอ้งวดนี้หลุดเลยพี่น้อง ครับจับคู่กับหลุดไปนะครับเนาะส่วนเลขเบิ้ลกับสองสองศูนย์ศูนย์ ออกแปดแปด ครับหลุดอีกปูห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนวาปีปทุมพี่น้อง เซียนวาปีปทุมบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดผมมาจักตัวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่กับหลุดไปนะพี่น้องเนาะมีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ออกแปดแปด ครับ หลุดเนาะพี่น้องเนาะของเซียนวาปีปทุม ครับพอแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนวาปีปทุมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม บ่าวแหลมพารวยหรือว่าในนามของพ่อแต้ม เซียนป่าตาลเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนี่คือเป็นมั่วๆพี่น้อง ครับ เซียนป่าตาลเน้นที่แปดพี่น้อง เห็นปะครับแปดมาเลยครับเนาะ ฟันที่แปดสาม ออกแปดแปดพี่น้อง เลขฟันเลขเน้นโอเลขวิ่งมีตัวเดียวแปดมา แปดแปดนะพี่น้องเนาะนี่คือบ่าวแหลมพารวยนะครับเด้อหรือว่าพ่อแต้ม ใส่สายาว่าเซียนป่าตาลนะครับ ฟันที่แปดนะครับมาแปด ครับเอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อบ่าวแหลมพารวยหรือว่าเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนาพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สอง ลุดเลยพี่น้องงวดนี้เนาะ ครับบ่มาสองกับบ่มาสามกับบ่มา ครับแปดสาม เจ็ดสองเจ็ด ครับลุดเนาะครับเนาะของพ่อแหล่นอนนา ครับของพ่อแต้มกับลุดคือกันพี่น้อง ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ มาจะแค่เรียกวิ่งพี่น้อง ครับแปดกับมา สี่กับมาแต่ว่าไปคนละทางพี่น้อง นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะมีแค่สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ออกห้าสี่ กันเบิ้ลสองสองสามสามสี่สี่กับบ่มา ครับพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เขาจะเรียกวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีอยู่สี่สองอาจารย์พี่น้อง ที่เข่านะครับที่จับคู่เข่า ครับพอเตรียมก็จะให้เบิ้ง นำเนาะครับเนาะ ครับ ก็มี อาจารย์เม่งเข่าแปดแปดนะครับเนาะ กับเซียนน้องค่าย เซียนน้องค่ายกับเข้ากันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดเข่าแปดแปดนี่คือเซียนน้องค่ายกับอาจารย์เม่ง ครับสองอาจารย์นี่ถือเข่าแปดแปดเนาะครับเนาะ ที่เหลือนั่นกับเข่าจะเลขวิ่งนะครับ เอาไผโชคไผมันก็ดีเกมนะครับเด้อเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับเลขวิ่งที่พ่อแต้มได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ไป ครับ วิ่งเด่นแปดตัวเดียวออกแปดแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจน เอาจังไดกะไผโศกไผมานสายวิ่งสายหลุดก็ดีเกมนะครับเด้อ ไผบ่โศกบ่หมานกะวันจันทร์เฮากะมาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก มื้อหน้า <laughs> สำหรับมื้อนี้ให้นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อไผโศกไผมัน นะครับเอาไว้พ้อกันอีกมื้ออื่นกับหวยรัฐบาลไทยเฮา นะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม